หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกิน ก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ บทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพีลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนมีชีพต้นเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตัน ปิกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศกวนติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนถึงบ่ายโมงนะเจ้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ยังอยู่พร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนนะเจ้าข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ท่านก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันนี้นำเอาเรื่องราวทางด้านการเกษตรเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนเราต้องระวังเรื่องโรคอะไรยังจะได้จะมีคำแนะนำในการดูแลจะได้เรื่องของพืชเรื่องของการเกษตรนะเจ้าไปขอความรู้กับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันดีกว่าสวัสดีเจ้าท่านผอ.เจ้า
สวัสดีครับคุณแสงเทียนครับแล้วก็ผู้ฟังที่ฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่านครับ
เจ้า เจ้า
วันนี้เราก็จะมาอู้ถึงเรื่องว่า เป็นฤดูฝนแล้วเนาะ เราก็อยู่ว่า โรคที่เราพบเสมอใน พืชก็คือว่าเรื่องของโรครากเน่า
เจ้า
โรครากเน่าเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ย โรครากเน่าเนี่ยจะเกิดสาเหตุมาก็หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสามอย่างนะคือคือว่าอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของดิน ดินเนี่ยสมมติว่า ถ้าเราเหมือนมีการ ไถพรวนเนี่ยดินมันเป็นว่าดินด้องเนาะ ดินมันเป็นดินดาน ฝนตกมาปุ๊บเนี่ย น้ำขังในระบบรากมันปุ๊บเนี่ยนะ รากพืชพืชที่มันอ่อนแอต่อ ต่อโรค รากเน่าเนี่ยที่เป็นเชื้อสาเหตุเนี่ยบ่ว่าจะเป็น ปัญหาไฟทอปเทอร่าพ่องพิเทียมพ่องสเกอโรเตียมพ่องไอ้นี่นะ ตัว ปัญหาคือว่า เมื่อโรคมันมันอยู่ในดินนะมันการระบายน้ำมันมาได้นะปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาปัญหาอย่างก็เป็นเชื้อมันจะเข้าไปฝังที่ที่หากผนังภาคเซลล์เนี่ยนะ มันก็จะเกิดการลามออกไป เมื่อลามออกไปปุ๊บเนี่ย เวลาเราหั่นพริก หั่นพริกเนี่ยเราปลูกมาได้เป็นประมาณยาวเป็นประมาณสัก คืบสักศอกแล้วนะ
เจ้า
หรือว่าสักเอ่อสองสามนิ้วน่ะ เอองอกมาแล้วเนี่ยใบมาเหี่ยวไงน่ะ
อ๋อไม่งิกไม่งออ่ะ
ใบเหี่ยวไปเลย
ไม่เหี่ยว
แต่ว่าก็ดีๆนะเหี่ยวไปเลยนะ
<laughs>
แสงเทียนไปถอนดูนะ
เจ้า
หากมันเนี่ยหรือว่าที่โคนต้นมันนะ
ต้น
มันจะเป็นแผล
เจ้า
เป็นแผลสีน้ำตาลเนี่ยแล้วก็ลามไป
อืม
คอมันก็จะพับ พับอันนี้คือเป็น เหตุที่มันทำให้ปะนอพริกห้องถั่วเหลืองนี่ก็เจอบ่อย
เจ้า
เป็นเชื้อรา เชื้อราที่ทำให้ปะนอว่าเอ่อพริกบะเขือ ยาสูบเนี่ยแม่นหมดละเป็นแผลปุ๊บเนี่ย พับลงไป
เจ้า
อันนี้ก็คือว่า น้ำมัน น้ำมันขัง
อืม
ดินมัน แบบโปร่ง
เจ้ามันมันแจ๊ะเนาะ
อ่าจะ
ดินมันน้ำมันเจาะมันตลอดเวลาเอียนะเจ้า
น้ำมันเจาะ แม่นละ
เจ้า
อันนี้ก็คือ วิธีการแก้ไขนี่จะต้องปัญหาอย่าง เวลาเพาะกล้าไม้เนี่ย จะต้องทำ แปลงให้มันดีๆดีๆนี่คืออย่างยกมันสูงหน่อย เพื่อเป็นหลังเตาอ่ะ
แปลงฮอนมันเนาะ
เออแปลงฮอนเป็นหลังเตาแล้วตังบนนี่ทำเป็นใส่ปูนขาว
ยกฮอนแปลง
ปูนขาวนี่จะทำให้ปัญหา พี เอช ของดินเนี่ยถ้ามันต่ำกว่าห้านะ
เจ้า
มันจะเร่งเกิดโรครากเน่าเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าใส่ปูนขาวไปเนี่ยมันจะ พี เอช มันก็จะขึ้นไปอาจจะสักเป็นความเป็นด่างสักหกเองนะสมมติเนาะ
เจ้า
มันก็จะ ช่วยให้โรคเนี่ยมันขยายตัวน้อยความรุนแรงไม่ค่อยมี
อ๋อ
แถมตัวนี่คือ เพราะตากดิน
เจ้า
คือแสงตากดินไว้
สับอ้าสับอ้าอย่างป้ออัน
ประมาณ
ปอคุณลุงสมานถ้าเที่ยงสุมาเตอร์
แม่นอ่ะ
คุณลุงบอกถ้าน้ำฝนมันนักเนาะ
อืม อืม
แป่งฮอนให้มันแล้วก็
แม่นอ่ะ
ตากดินขุดซับอ้าซับอ้าให้ดินมันได้รับแดดเพราะ
อ่า แดดและเชื้อโรคมันก็จะตายในแปลงนะ
เจ้า อือฮึ
เวลาไปปลูกเวลาไปหว่านพริกบะเขือกาอย่างต่างๆเนี่ย ที่เป็นหรือว่าปลูกพืชอย่างทุเรียนนี่ก็ได้สมมติหรือว่าพืชอื่นลำไยอย่างก็แล้วแต่นะยางพารานี่ก็เป็นช่างเป็น
อืม
ทีนี้ มันก็จะหว่านไปปุ๊บเนี่ย มันก็ยังเป็นอยู่ ที่เป็นเพราะว่าอย่างก็ อ๋อ ถ้าเป็นยางพาราหรือว่าทุเรียนหรือว่า พริกบะเขือเนี่ย เฮาบ่ได้คลุกยาป้องกันเชื้อรา
อ๋อ เจ้า
คลุกยาป้องกันเชื้อรา
ตอนเมล็ดตอนไหนเจ้า
ตอนเมล็ด
เจ้า
ตอนเมล็ดหรือว่าหากเวลาปลูกมันมีเชื้อติดอยู่
เจ้า
มันอ้อยนี่เหมือนกันครับ อ้อยนี่ก็ติดถ้าสมมติว่าเรามีการจุบด้วยไอ้ยาเชื้อราก็มีหลายตัวเนาะ
เจ้า
ชุบเป็นเป็นแบบชุบป้องกันเนี่ยนะหรือว่าคลุกเมล็ดป้องกันเนี่ยนะ
เจ้า
ไอ้คลุกป้องกันเนี่ย เวลาเอาดินเราเตรียมไว้อย่างดีแล้วเนาะ ดินก็เตรียมดีเมล็ดก็เตรียมดีไปปลูก
เจ้า
เชื้อโรคก็ไม่มีละนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ก็นี่ก็เป็นวิธีแฮมอันหนึ่งแฮมตัวหนึ่งบางคนก็โอ้เคมีเบาละ ให้ใจอันชีวภาพเนาะ
เจ้าสารชีวพันธุ์
ชีวพันธุ์ เอาเอ่ออย่างดีฮะเอามาผสู้กับโรคโรคเน่าเนี่ยอ๋อใส่เทนขึ้นออกหรือยัง
เชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะ
ไตโคเดอร์มา
เจ้า
ไตโคเดอร์มา ไตโคเดอร์มา บางคนก็ว่าใส่ไตโคเดอร์มา มันก็เป็นอยู่นะ
อ๋ออันเนี่ยหมอ
ปรากฏว่า
มันยะใดเจ้า
เชื้อที่มันมีเป็นสาเหตุของโรคนะ ถ้าเป็นทหารนะมันมีนักกว่า
อ๋อมันเลยการ
มันเลยการ
เจ้า
แล้วทีนี้ ไปอู้กันเมื่อติดแล้วนี่ก็อ๋ออาจารย์ ไตโคเดอร์มาเนี่ย มันเป็นเชื้อเดียวเนาะ
เจ้า
เปิ้นบอกให้ให้ดีเนี่ย ไม่ต้องมีบอดี้การ์ดวะ อ๋อ
<laughs>
อย่างใดไว้นะ
เจ้า
บอดี้การ์ด เชื้อ ที่เป็นบอดี้การ์ดของ ไตโคเดอร์มา
คืออะหยังเจ้า
แล้วถามว่าอย่างอ่ะอ๋อ ก็เป็นตระกูลในปัญหาว่าที่เป็นฮอแปลงโทเน่า
อ๋อบาซิลัสเจ้า
บาซิลัส
เจ้า
ซับซิลิสนี่นะ
เจ้า
เป็นเชื้อธรรมชาติเนี่ย ถ้ามันไปอยู่กู้กับไตโคเดอร์มานะ
เจ้า
มันเป็นเพื่อนกันวะ
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันเหมือนกับมีหมูนักไง
เจ้า
มันเป็นบอดี้การ์ดอะ
เจ้า
เวลาเดินก็เป็นหมูเนาะ
เจ้า
เอาไปสู้ไอ้ไอ้เชื้อที่เป็น ตัวทำให้เน่านี่ลอยๆน่ะไปฮบไปสู้กันน่ะ
เจ้า อ่าฮะ
เจื้อมันก็ตาย
เจ้า
เจื้อตายเนี่ยประเด็นนี้เขากำลังเอ่อปัญหา หาวิธีที่จะเอามาขยายเราต้องขยายเป็นเจื้อเอาร่วมกัน
เจ้า
แล้วก็คือมันไปสู้กับ เจื้ออันที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่า
เจ้า
เออได้ความรู้ใหม่ว่าโอ้
<laughs> เอาใจร่วมกัน
มันจะต้องมีบอดี้การ์ดเลยนะ
เจ้าอ๋อบาซิลัสซับทิลิสเนาะกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาเชื้อราเขียวอีเนาะ
เป็นเจื้อกัน เออบ้า เออ ลาเขียว
เจ้าอาจารย์สกุลเพิ่นว่าราเขียวราเขียวเอเนาะไตรโคเดอร์มา
ลาเขียวแม่น เออ
โรคฮากเน่าโคนเน่าอีนะแต่ถ้าเป็นของกรมพัฒนาที่ดินเปิ้นจะมีสารเร่งพอดอเนาะ
แม่น
ซูเปอร์พอดอหนึ่งปุ๋ยมาร์กแห้งพอดอสองนี่อย่างก็น้ำชีวภาพเนาะ
แม่นนะ
แล้วก็อันที่สามคือเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่วะ
แม่นนะ
มันประกุลเดียวกันนี่วะ
ตระกูลเดียวกัน
ที่ว่าป้องกันที่ผอเล่าเนี่ยนะ
ถูกละถูกละ
โรครากเน่าโคนเน่านี่นะพอดอสามอีวะ
แม่น จุดโมเนี้ยเป็นเพราะว่าชีวพันธุ์หรือว่าชีวภาพเนี่ยเนาะ
เจ้า
ประเด็นของมันคือว่าประเดี๋ยวนะเรื่องคุณภาพ คุณภาพคืออย่าง สิ่งที่นะกาแฟให้แก้วเนาะ สิ่งที่นี่มันใช่กาแฟเนี่ย น้ำล้างกาแฟ มันจาง
<laughs> มันจาง
มันจางนี่หมายถึงว่าไอ้มันไม่ค่อยเข้มข้น
อ๋อ
อันนี้คือหมายถึงว่านี่เราอู้ถึงว่า ถ้าคุณภาพที่มันเข้มข้นอ่ะ
เจ้า
โอ้นี่แหละรสชาติของกาแฟ
เจ้า
อันตะกี้นี่มันใจน้ำล้างถ้วยกาแฟก็มาเหอะสมมตินะ
<laughs> เจ้า
แต่แต่เจื้อที่แสงเทียนอู้เหมือนกันนะถ้าสมมติว่าถ้ามันมีความเข้มข้นเนาะ
เจ้า เจ้า
มันก็จะเวลา จำนวนเจื้อมีนักนะเวลาส่งเข้าไป ในดินปุ๊บเนี่ย มันจะไปสู้กันวะ
อืม
แล้วทำให้มันชนะ
แม่นเจ้า
อ๋ออันนี้ไอเอาน้ำตายมา
<laughs>
<laughs> ไปยังเป็นอยู่นะ
เจ้า
เป็นโรครากเน่านี่นะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าตัว ถ้าเป็นเคมีก็ว่าไปเนาะ
เจ้า
ยากันเชื้อราในคุกมันจะมีขายแล้วก็สู้ได้แล้วก็ถ้าเป็นสารชีวภาพบางคนเพิ่มต้องการที่จะ
เจ้า
เอ่อบัจจัยเคมีนี่ก็มันก็จะต้องเอาหมูนี้มาเป็นองค์ประกอบ
เจ้า เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่นะของกรมวิชาการเอ้ยกรมวิชาการเกษตรก็มีเนาะ
มี
ของกรมส่งเสริมเพิ่นก็มีนะ
มีครับมี
ศูนย์อย่างนะส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร
ศูนย์ไบโอเออนั่นนะ
ด้านอารักขาพืชอะ
ครับ
ต่างไปพืชสวนโลกเดิมนั่นนะ
มีครับ มีครับ
อันนั้นเพิ่นมี อันนักวิชาการให้ความรู้แต่เนอะ
เนี่ย
ถ้าเรามีปัญหาเรื่องโรคพืชนี่นะเพิ่นเอาเปิดคลินิกตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยง อันกู้วันจันทร์ถึงวันศุกร์อะ
ของ
เอาเชื้อ ของพืชที่มันมีปัญหาเนี่ยเอาใส่ ใส่เอากระดาษห่อเนาะ
แม่น
ใส่ถุงไปดีๆเอาไปให้เพิ่นพอ
แม่นแม่น
เพิ่นก็จะบอกโอ้มันเกิดจากอะหยังเพิ่นจะมีคำแนะนำให้
ครับ
แล้วเพิ่นจะมีสารชีวพันธุ์ด้วยอย่างที่ผอเล่าเนี่ย
ครับ แม่นนะ
เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่นะ
อันนี้ อันนี้ชีวภาพหรือชีวพันธุ์ที่แสงเทียนว่าเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะ
เจ้า แม่น
สำคัญและกับความเข้มข้นด้วยเนาะ
เจ้า
อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ไปได้ประสบการณ์ที่บ้าน
เจ้า
เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมว
แล้วแมวมันบ่สบายอ่ะเอาอยู่ในห้องออกไปข้างนอกก็มามาตัวเก่าเนี่ยครบ แล้วก็เอาปันห้อย เอาทรายที่แมวขี้ใส่น่ะ โอ้สังเกตสองสามวันเนี่ย เข้าห้องขนาดเนี้ยห้องสี่สามคูณสี่เนี่ย เข้าเนี่ยโอ้ปวดหัว เหม็นหมายถึงว่ากิน เยี่ยวแมวขี้แมวนี่คือเหม็นขนาดอะ
เจ้า
แล้วก็อ๋อได้ไปอัน ฟังนักวิชาการบอกว่า อันนี้คือเป็นเอ่อเรื่องของ กลิ่นที่เกิดจากเรื่องของเอ่อ จุลินทรีย์เนาะ
เจ้า
ทีนี้เปิ้ลบอกว่าเอานี่ไปใส่สิ ฉี่ไส้เดือน
ฉี่ไส้เดือนอ๋อ
ฉี่ไส้เดือน
เจ้า
เราก็ไปได้ฉี่ไส้เดือนแล้วก็เอามาผสมน้ำห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะ ใส่ฟอกกี้ไปเนาะ
เจ้า
ลองหมดแล้วแต่อู้ไปเลยกันไปเนาะ เปิ้ลบอกว่าในฉี่ไส้เดือนเนี่ย มันจะมีจุลินทรีย์ประมาณห้าหกร้อยชนิด
เจ้า
ก็ไปพ่น พ่น ทำวันนะไปดูนะไปไปเข้าไปในห้องนะบ่มีกลิ่นเลย
อ๋อไปพ่นตรงไหนตรงตรงมูลมันนะคะคือว่า
ดับกลิ่นนะ ตรงมูลที่เราในถาดอะ
เจ้า
ถาดไอ้ปัญหาถาดที่ให้แมวฉี่อะ
เจ้า
พ่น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 บ่มีกลิ่นเลยครับ
อ๋อ
อันนี้เราเรากำลังอู้ว่า จุลินทรีย์นะ มันสามารถที่จะควบคุมจุลินทรีย์ตัวกันได้
เจ้า
อย่างเชื้อไตโคเดอร์มานะ ถ้าสมมติว่าเอาเอาบอดี้การ์ดไปสัก สามคนห้าคนเนี่ยชนิดสองชนิดเนี่ยไปน่ะ
<chuckles> เจ้า ไปช่วยกันนะ
เอาไปไปช่วยกันไปสู้ครับเชื้อที่เป็นโรครากเน่าอ่ะ
เจ้า
อันนี้ก็ทำให้เหมือนกับว่าเองก็ เสริมประสิทธิภาพ
เจ้า
เฮาอู้ถึงว่าตะกี้ที่อู้ถึงเรื่อง ขี้แมวที่ว่าเอ่อฉี่แมวเนี่ยแล้วก็เฮาฉี่ไส้เดือนที่มีจุลินทรีย์ จำนวนนักอ่ะ
เจ้า
เอาไปเอาไปสู้กัน
เจ้า
ตั้งแต่ห้านมา ใจนี้พ่นตลอดเลย บ่มีกลิ่น
อืม เจ้า
แล้วเวลาเอาไปเป็นปุ๋ย อาจารย์นะครับมีอาจารย์คนเพิ่มบอกอธิบายว่า เวลาอาจารย์ฉี่เนี่ยสังเกตดูอย่างนะอันนี้โทษนะครับ เวลาฉี่รถกำแพงเนี่ย ผู้ชายเนี่ย มันเป็นไงเหม็น
<chuckles>
แต่เวลาฉี่เนี่ยไม่ต้องไปฉี่ใส่ต้นไม้ฉี่ใส่ที่ที่ดินเนาะ
เจ้า
ในดินเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์
อืม
ที่สามารถที่จะจัดการเรื่องกลิ่นเรื่องโมเนีย
เจ้า
ได้
เจ้า
มันจะไม่เหม็น
อ๋อ
มันไม่เหม็นแล้วมันเป็นปุ๋ยด้วย
<chuckles>
เออ
เข้าท่าดีเนาะ
ถ้านึกถึงอู้ถึงชีวภาพกับหมู่นี้
เจ้า
และการจัดการที่จะให้ลงโรครากเน่ากัน ใจเป็นไงควบคุมทางชีววิธีมันว่า
เจ้า
เออมันมีประโยชน์แต่เราก็ใช้ความรู้
แม่น
ที่ครูบาอาจารย์ในเพิ่น หรือประสบการณ์ของคนในเพิ่นเพิ่นถ่ายทอดกันมาแล้วเอามาใจให้เป็นประโยชน์
ใช่
ถ้าบางอันนี้ได้เหม็นขี้แมว <laughs>
<chuckles> ฉี่ไส้เดือนก็เปิ้นก็มาใจเรื่องการเกษตรเนาะ
ใช่
ที่ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนันต์ตันโชอะ
ครับใช่ครับ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับ
แล้วก็วันก่อนได้มีโอกาสอู้เปิ้น
อื
ในรายการ
ม
อันเกษตรเนี่ยห้องสนทนามกเปิ้นมาว่าปุ๋ยแพงไม่มีปัญหา
อืม
อย่ามองแค่ปุ๋ยเคมีวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยววันเนี้ยผมกลับไปบ้านผมจะไปให้ปุ๋ยต้นไม้เหรอ
อืมอืม
ไปถึงก็ไปฉี่ใส่ต้นไม้
<laughs>
อันนี้แหละปุ๋ยยูเรียอย่างดีวะ
เออถูก
สมมติว่าต้นมะลำไยเนาะวันนี้ฮื้อมะลำไยมะม่วงมะนุนนี่เนาะ
แม่น เออ เออ
วันนี้ไปเติมปุ๋ยให้หน่อย
<laughs>
เพราะว่าปัจจุบันต้องขึ้นอย่างหนักว่ามันมีกุฏิกุตางหรอแม้กระทั่งใบไม้ใบลำไยมะม่วงที่มันหล่นมานะ
เออ แม่น ถูก แม่นอ่ะ
เอาขี้งัวใส่เนาะ
อ่ะ
เอาสารเร่งอย่างไปช่วยหน่อยเนาะ
อืม
อย่างสารเร่งพอดอหนึ่งไอ้เนาะ
แม่น
เอาใส่ใบไม้มันแห้งเนาะ
ถูก
พดฝนตกมาอีเนาะแฮมมากี่เดือนมันก็ย่อยสลายละเพราะมันมีมูลสัตว์มีอะไรอย่างสารเร่งต่างๆนี่เข้าไปช่วยเป็นจุลินทรีย์อ่ะ
ถูก แม่น
สองเดือนมันย่อยแล้วเป็นปุ๋ยคือเก้าไม้ได้เลยอ่ะเปิ้นว่านะมันต้องไปคิดอย่างนักมันต้องคิดว่าปุ๋ยมันจะต้องเป็นวิทยาศาสตร์ปุ๋ยอันนั้นอย่างเดียว
แม่น แม่น
พืชหมู่นี้ใจได้แม้กระทั่งเศษอาหารที่เรากินเหลือนะเปิ้นว่าเอาใส่ในถังไว้เนาะ อย่างของพัฒนาที่ดินเปิ้นจะมีซุปเปอร์พอดอเปิ้นหกอ่ะสารเร่งพอดอนะหกเอาใส่ในเศษอาหารที่เรากินเหลือนี่นะเป็นเศษปลาเศษอะไรอย่างเงี้ยเอาใส่ในถังไว้แล้วอันนี้ใส่ แฮมกากน้ำตาลใส่อย่างเงี้ยประมาณแฮมเมินมันก็จะได้น้ำหมักชีวภาพเวลาเราไปใช้ก็คือกรองเอาน้ำมันไปเจือจางกับน้ำแล้วก็เอาไปพ่นในเรื่องของการเกษตรถ้าใจเข้มข้นก็เป็นยาฆ่าหญ้าบนว่านะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรเราเนี่ยต้องปรับตัวพอสมควรแล้วก็ใจสิ่งที่มีอยู่เนี่ย
แม่น
คือเกิดประโยชน์สูงสุดได้บ่คือดีขึ้นว่าใบไม้มันหล่นลงมาไปเผาอิ่มใจนะ
ใช่ แม่น
เปิ้นก็ว่าเอาใส่เอากล่องไว้เอามูลสัตว์ใส่เอาน้ำสารเร่งพอดอหนึ่งใส่ฝนตกลงมาหดน้ำให้มันจุ่มสองเดือนได้ไปปุ๋ยแล้ว
เหี่ยวใส่ตัว
<laughs> เหี่ยวเสร็จเลย เปิ้นว่าอันนี้เหี่ยวนี่นะแสงเนียงกับดีไข่ห่วงเนาะเปิ้นว่าเดี๋ยวจะไปให้ปุ๋ยกับต้นไม้หน่อยเหรอ
เออ เออ เออเออเออ เออ
ลงรถปุ๊บเตียวไปหาต้นไม้ <laughs> เออเขาเข้าท่าดีเหมือนกันแล้วเขาคิดไปถึงว่าสมัยพ่ออุ้ยแม่หมอนเปิ้นก็เอี้ยนเนาะ
เออ เออ แม่น
เออเปิ้นก็อยู่กับธรรมชาติเองนะเอ่อต้นนี้วันนี้ลิ้นจี่น้ำผู้ไปฉี่ม่วงเซน
แม่น
ต้นมะนุนต้นอะไรอย่างไปเอ้นะมันก็เป็นธรรมชาติเนาะป้าใจเปิ้นทำได้เนาะ
ธรรมชาติ แม่น
ไม่ยิงก็ลำบากหน่อยจะ
แม่นละ
ไปห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย
ครับ
แต่ประเดี๋ยวอันโหส้วมเปิ้นอ่ะเปิ้นแต่ก่อนมันเป็นนวัตกรรมที่ท่านอาจารย์เปิ้นพัฒนาขึ้นมาศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนันต์ตันโชมันจะแยกฉี่กับแยกอึ
ครับ
แล้วเปิ้นจะไปไว้ในปั๊มน้ำมันพ่องไปอย่างต่างๆไอ้นะ ฉี่เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์เรื่องของการเกษตรได้อะจ้ะเปิ้นว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นดีปุ๋ยยูเรียสบายสบายเลย
แม่นละ ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องเรียนรู้เนาะ
แม่นจ้ะ
กับเรื่องของการจัดการเรื่องการควบคุมเรื่อง โรคที่มีตังรากพืชกาถ้าเราเข้าใจตัวพืชเนี่ยมันก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาเนาะ
เจ้า
แก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเน่ากาเป็นใบจุดกาอย่างต่างๆในเราก็ มันก็จะเปิ้นว่าทำให้เปิ้นว่าอย่างน้อยก็คือลดต้นทุนเนาะ
ใช่ละ
ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ พืชที่เราปลูกสามารถที่จะเอามา ใช้แล้วก็ เอามาบริโภคแล้วก็เอามาขายเป็นเศรษฐกิจที่ เปิ้นว่าเศรษฐกิจชุมชนเนาะหรือว่าเศรษฐกิจไอ้
เจ้า
ใจเปิ้นว่าใจอาหารเป็นอาวุธ
<laughs> แม่น
ในอนาคตเนี่ย
เจ้า
ถ้าสมมติเราวางแผนได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยแป้งกาเรื่องของ คุณภาพบดีนะฮะเราเฮียนฮู้ไปเนี่ยแล้วก็ สามารถที่จะสร้างนักขายแล้วก็เอาไปขายให้กับประเทศที่มันบ่มีอาหารเนาะ
เจ้า
เราก็สามารถที่จะเป็น ผู้นำในเรื่องของการผลิตอาหารของของโลกที่ว่าเป็นครัวครัวของโลกได้เนาะ
แม่นจ้ะ
มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ
เจ้าก็ได้ความรู้กันไปเนาะเรื่องของการดูแลพืชในช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าแก้ด้วยอย่างก็ปรับปรุงด้วยอย่างตากดินเนาะยกแปลงใส่ปูนขาวหรือใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มารวมถึงบาซิลัสซับทิลิสนะเจ้าแต่ถ้าเป็นของกรมพัฒนาที่ดินก็ สารเร่งพอดสามนะเจ้าไปขอได้ฟรีเนาะที่หมอดินอาสาใกล้บ้านก็ได้แต่ถ้าของกรมวิชาการเกษตรก็จะมีไตรโคเดอร์มาเหมือนกันเนาะรวมถึงของกรมส่งเสริมการเกษตรนะเจ้าเอาละเจ้าวันนี้มีองค์ความรู้นักนะเจ้าหลายๆหน่วยงานที่เปิ้นเปิดคลินิกเรื่องโรคพืชก็ไปที่ศูนย์เทคโนโลยีด้านอารักขาพืชเนาะกรมส่งเสริมการเกษตรนะเจ้า
ครับ
ต่างไปพืชสวนโลกอันนั้นเปิ้นมีคลินิกกู้วันจันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงจนถึงเที่ยงนะเจ้าก็มีนักวิชาการให้คำแนะนำเรื่องของโรคพืชต่างๆรวมถึงหนอนแมลงก็จะใช้พวกสารชีวพันธุ์พวกบิวเรียนะเจ้าก็มีคือความรู้แล้วก็มีหัวเชื้อแจกให้ตัวแต่ถ้ารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มมันก็อบรมให้ความรู้ได้ตัวนะเจ้าอันนี้ก็ลองติดต่อกันไปที่ศูนย์เปิ้นท้องให้เจ้าผอ.เจ้า ศูนย์ศูนย์เทคโนโลยีด้านอารักขาพืชเนาะ
นั่นเนี่ยนี่นะ
การของกรมส่งเสริมการเกษตรต่างไปพืชสวนโลกอ่ะเจ้าอันนี้เปิ้นมีนักวิชาการให้กับแนะนำนะเจ้าเรื่องของการเกษตรนั่นเองเจ้าแต่ถ้าจะ ใครได้เจอถั่วเหลืองกับติดต่อที่ศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่ยังมีอยู่เนาะเจ้าผอ.
ครับ ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์
ก็ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ก็มีนอกจากเชื้อถั่วเหลืองแล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์อื่นเตยแม่งกับเจ้า
นั่นคือจะมีเขาจะเพิ่มเป็นเป็นถั่วลิสงอะไรอย่างมีข้าวโพดอะไรมีอยู่นะ
เจ้าถั่ว
ลองไปสอบถามดูเนาะ
เจ้า
ครับ
แต่ถ้าศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่ก็โทรศัพท์เปิ้ลศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ดนะเจ้าศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ดส่วนเมล็ดพันธุ์ ศูนย์วิจัยและเมล็ดพันธุ์พืชเชียงใหม่นั่นก็อยู่ภายในพื้นที่เดียวกัน
อยู่ภายในเดียวกัน
ลองถามเปิ้นเนาะ
ครับ
เจ้าเปิ้นก็จะมี นักวิชาการให้คำแนะนำแล้วก็มีเชื้อพันธุ์ขายในราคาของหลวงบะแปงตยนะเจ้าแต่ถ้าติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ท่านก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ฝากคำถามเรื่องการเกษตรก็ได้ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ สี่เจ็ดแปดห้า ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ สี่เจ็ดแปดห้า นะเจ้าวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมบทความเกษตรต่างอากาศวันติดเตี้ยงเกิงจนแผ่วบ่ายโมง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนพร้อมกับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าปะกันในวันติดหน้า สิบเอ็ดนาฬิกาโลกสีเขียวและเตี้ยงเกิงบทความเกษตรต่างอากาศยินดีเจ้าหน้าที่ติดตามวันนี้สวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
สวัสดีครับ
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
คือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด